รีวิวมือถือ 5G จาก Sony ครบทุกเรื่อง Entertainment ในราคาเข้าถึงได้ค่ะ รีวิวมือถือ Sony กลับมาอีกแล้วนะคะ คราวนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ 2020 Xperia 5 Mark II ค่ะ ถ้าใครสนใจอันที่เป็น 1 Mark II ที่เคยรีวิวไปแต่ว่าอาจจะแบบ 35,000 แพงไปนิดนึง ตัวนี้ค่ะ drop ราคาลงมานะคะ เดี๋ยวเฉลยท้ายคลิป แต่ว่าสเปคข้างในเนี่ยยังคงอัดแน่นด้วยความเป็น Sony Sony แน่นอนเราขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของกล้องเนาะ เรื่องของหูฟัง เรื่องของทีวีนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียม ถ้าใครกำลังมองหามือถือสักเครื่องหนึ่งแต่ไม่อยากจะไปใช้ iPhone นะคะ อยากใช้ Android แต่ก็ไม่อยากจะแบบถ่ายภาพแล้วออกเป็นแนวฟรุ้งฟริ้งสไตล์แบรนด์จากประเทศจีนหรือว่าฝั่งเกาหลีเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบอะไรที่พรีเมียมไส้ข้างในจัดมาเต็มนะคะ เดี๋ยวไล่ไปทีละส่วนเลยค่ะ เริ่มจากภายนอกก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นเครื่องบางๆนะคะ ถือจับถนัดมือเป็นลักษณะแนวยาวค่ะ ความกว้างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะคะ ไซส์อัตราส่วนเป็น 21:9 ก็จะเป็นไซส์แบบ cinematic สำหรับแบบดูภาพยนตร์ยาวๆ ใครที่แบบชื่นชอบการดู Netflix ดู YouTube เหมาะสำหรับการชมภาพยนตร์ ความละเอียดหน้าจอค่ะอยู่ที่ Full HD Plus นะคะ แล้วก็มี refresh rate หรือว่าแบบความตอบสนองความเร็วต่อการลื่นไหลเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ค่ะ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น Xperia 1 Mark II ที่ท็อปกว่าที่เฟื่องรีวิวไปเนาะ อันนั้นเป็น 4K แต่ว่า 4K ปุ๊บ นี่ refresh rate ก็จะถูกลดลงมานะคะ ก็ต้องเป็นการแลกกัน อันนี้ก็ Full HD Plus ก็คมชัดนะคะ แล้วก็ได้การตอบสนองที่ลื่นไหลด้วยค่ะ และข้อดีพอเป็นแบรนด์ของ Sony เนี่ยนะคะ ชิปข้างในสำหรับคนที่ชอบดูภาพยนตร์ เป็นชิปเดียวกันกับที่อยู่ในทีวี Sony Bravia นะคะ ก็คือชิป X1 นะคะ ก็ให้ความคมชัดเต็มที่ค่ะ ส่วนเสียงค่ะ ก็คล้ายๆกับรุ่นที่แล้วที่รีวิวไปเลยนะคะ เขามีการซ่อนลำโพงเข้าไว้ใต้จอค่ะทำให้ดูสวยงามเรียบเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย หรือว่าถือจอดูหนังก่อนนอน หรืออะไรก็ตามมือเราไม่ได้บังลำโพงค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ระบบเสียงก็มาพร้อมกับความเป็น Dolby Atmos นะคะ Surround รอบทิศทาง แล้วก็ทั้งภาพและเสียงเนี่ยได้รับการพัฒนาโดย Sony Pictures Entertainment แล้วก็ Sony Music Entertainment ด้วยแบบว่าจัดเต็มจริงๆ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รองรับการแสดงผลแบบ HDR ด้วย ดังนั้นถ้าใครแบบอยากจะดูภาพยนตร์ชอบเป็นสาย Entertainment จริงๆเนี่ยก็รองรับแบบความคมชัดความอิ่มมีมิติของภาพเข้ามาในมือถือรุ่นนี้ด้วยนะคะ ทุกคนคะ ที่แบบรู้สึกเมื่อกี้เนี่ยก็คือภายใต้การเปิดภาพขึ้นมาใช่ไหม เขามีการเพิ่มระบบสั่นสะเทือน <laughs> เวลาที่เล่นเกมหรือว่าดูหนังที่มีความเป็น sound effect เนี่ยมันจะสั่นที่มือเราด้วย มันทำให้เหมือนแบบมีความกึ่งกึ่งอยู่ในโรงหนัง 4D เบาๆ ลองกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมามี Media Volume ใช่ป่ะ นี่แล้วก็มี Dynamic Vibration นะคะ นี่สั่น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  โอ้โห นี่สั่นมากเลยอะแป๊บนึง <laughs> แล้วก็ถ้าสำหรับสายฟังเพลงนะคะ เขาก็มี AI นะคะ ในการช่วยปรับเสียงให้เพราะยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ สายภาพยนตร์ฟังเพลงจบไปสายเกมบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะก็มีโหมด Game Enhancer ค่ะทำให้ปรับค่าต่างๆ ให้เหมาะกับการเล่นเกมมากขึ้น ปิดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายสตรีมเมอร์สามารถ record จอพร้อมกับ record เสียงของเราเข้าไปด้วยพร้อมๆ กันได้เลย และแน่นอนค่ะสำหรับสายเล่นเกมอันน่าโซนี่เป็นเจ้าของอะไรคะ ถูกต้องค่ะ PlayStation ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดไม่ใช่เป็นคนเล่นเกมเนาะ <laughs> แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับการต่อ controller ของ PlayStation 4 ด้วยอุ้ยแปลว่าเราสามารถที่จะแบบว่าเล่นเกมสิ่งนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ใช้ controller เล่นไปได้ด้วยเลย ขนาดไม่เล่นเกมไงแบบกรี๊ดเลยนะคะ น้องออยน่าจะต้องชอบแน่ๆ ชิปเซ็ตของมือถือรุ่นนี้นะคะ ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 865 ค่ะ ก็คือเป็นรุ่นท็อปเลย แล้วก็มี Snapdragon Elite Gaming ด้วยนะคะ ก็ช่วยยกระดับการเล่นเกมให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญรองรับ 5G ด้วยนะคะ แรมให้มาอยู่ที่8 กิก ROM อยู่ที่ 256 กิก แต่ก็สามารถใส่ micro SD card เพิ่มความจุเพิ่มได้ค่ะภาพเสียงเกมผ่านไปแล้วนะคะ แน่นอนมือถือเดี๋ยวนี้เราใช้ถ่ายรูปกันเยอะใช่ไหมคะ บอกแล้วว่าคนที่ชอบโซนี่เนี่ยรุ่นนี้จัดเต็มในหลาย ๆ มิติมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวไล่ไปทีละส่วนเลย เริ่มจากตัวกล้องก่อนนะคะ กล้องหลังให้มา 3 ตัว เป็นเลนส์ Zeiss R แล้วก็มี T star ขึ้นมาด้วยนะคะ แปลว่าเลนส์นะคะมีการเคลือบกันแสงสะท้อนด้วยนะคะ ความคมชัดค่ะเป็น 12 ล้านพิกเซลทั้ง 3 เลนส์นะคะ เริ่มที่ 16 มิลลิเมตร 24 มิลลิเมตรแล้วก็ 70 มิลลิเมตรค่ะ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็น 3 ระยะนะคะ Ultra Wide ธรรมดา แล้วก็ระยะที่เป็น Telephoto หรือว่าซูมค่ะ เรื่องของการประมวลผลนะคะ เขาก็ยก Bionz X ที่อยู่ในกล้องใหญ่ของ Sony เนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้เลย และอีกอย่างที่เป็นจุดเด่นเลยนะคะสำหรับใครที่เล่นกล้อง Sony อยู่แล้วหามือถือสักเครื่องเนี่ยน่าจะถูกใจอันนี้มากๆ เพราะเขายกหน้าตาการควบคุมแบบเดียวกับกล้อง Sony จริงๆ มาให้เราอยู่ในนี้เลยนะคะ สามารถปรับโหมดต่างๆ white balance โฟกัสระยะเลนส์เพิ่มแสงชดเชยแสง ISO ทุกอย่างเหมือนกล้อง Sony เป๊ะ ใครที่ใช้กล้องใหญ่อยู่ แต่แบบไม่อยากพกตลอดเวลาตัวนี้อาจจะตอบโจทย์สำหรับแบบ everyday life เบาๆนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่คุ้นชินกับการใช้กล้องโปรแบบนี้ก็จะมีแบบ quick and easy เนาะเราก็สามารถที่จะใช้การเปิดกล้องธรรมดานะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปได้เหมือนกันทันใจ และภายใต้การเสมือนยกกล้องโซนี่เข้ามาอยู่ในนี้นะคะ การจับโฟกัสที่ตาเอยอะไรเอยก็สามารถทำได้เหมือนกับกล้องโซนี่สามารถถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW ได้นะคะ แล้วก็มี soft skin effect ด้วย ถ้าใครเคยดูเฟื่องรีวิวกล้องโซนี่ทุกอันเนี่ยเฟื่องจะชื่นชอบอันนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าผิวเนียนแต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยยังคงคมชัดให้ความแบบรู้สึกจริงนะคะ แบบสไตล์กล้องที่ทำผิวเนียนได้ด้วย แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่เพียงพอค่ะ บางทีก็อยากจะแบบเอ้ยปรับตาโต คางเรียวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ กดไปที่ Portrait Selfie นะคะ ก็จะแบบละมุนขึ้น อีกระดับหนึ่งแต่ว่าก็จะยังมีความจริงตามสไตล์สีแบบโซนี่อ่ะและยุคนี้นะคะถ่ายภาพอย่างเดียวไม่พอค่ะ เราต้องรองรับการถ่ายวิดีโอที่ได้คุณภาพด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้สำหรับใครที่เป็น video creator เนี่ยก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกัน เพราะว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้ทั้งแบบจากโหมดกล้องธรรมดา ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K นะคะ แล้วก็มี slow motion ถ่ายได้อยู่ที่ 120 frame rate ต่อวินาทีนะคะ สูงที่สุด ส่วนใครที่แบบชื่นชอบการ create footage มีความแบบเป็น video creator ตัวจริงมากๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่ Cinema Pro นะคะ ก็จะมีการให้ปรับต่างๆ ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ White Balance ระยะเลนส์ ความคมชัด ISO อะไรเงี้ยคือ manual ได้มากขึ้น คนที่ชอบเก็บ footage เนี่ยน่าจะฟินเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ กันบ้างนะคะ รอบๆ ตัวเครื่องเนาะพอร์ตชาร์จอันนี้ค่ะเป็น USB Type C นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ Sony ก็เป็นเจ้าแห่งหูฟังนะคะเขาอาจจะแบบรองรับช่องเสียบหูฟัง 3.5 มม มาให้อยู่เผื่อแบบฟังกับหูฟัง Sony ดีๆ อะไรเงี้ยสวยๆ ตัวเครื่องด้านขวานะคะ ก็จะเป็นถาดใส่ซิมเนาะสามารถใส่ 2 ซิมก็ได้ หรือว่าจะซิมเดียวแล้วก็ใส่ micro SD card เพิ่มเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะมีปุ่มเยอะนิดนึง <laughs> แบบว่าเรียงรายกันมากมาย ปุ่มตรงกลางนี้นะคะ เป็นปุ่มล็อกหน้าจอล็อก unlock แต่ว่าถ้า double click ก็นี่เปิดกล้องให้เราเลยนะคะโผล่ขึ้นมา ถัดมาค่ะเป็นปุ่มเรียก Google Assistant นะคะ กดทีเดียวฟึบ Hello Google คุยกับเขาได้นะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีปุ่มที่ไว้กดกล้องขึ้นมาเหมือนกัน กดไว้ กดค้างค่ะ ก็ถ่ายรูปได้เหมือนกันค่ะ รองรับทุกสถานการณ์เห็นไหมคะ แบตเตอรี่ค่ะย้ำอีกครั้งให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมนะคะ แต่ว่าการจัดการพลังงานเนี่ยก็ค่อนข้างดีค่อนข้างอึดเลยทีเดียว แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วนะคะ 30 นาทีขึ้นมา 50%ค่ะ การกันน้ำกันแบบ 2 แบบนะคะ ก็คือ IP65 แล้วก็ IP68 ก็คือการละอองน้ำได้ การแบบลงไปในน้ำได้นะคะ ตามระยะเวลาเมตรอะไรที่เคยอธิบายไป แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เอาไปถ่ายดำน้ำใต้น้ำอยู่ดีนะคะ ควรจะใช้กล้องที่เป็น Action Cam ให้เหมาะกับการใช้งานจริงๆของเขาค่ะ ตัวเครื่องค่ะใช้เป็น Gorilla Glass 6 นะคะ เบาแต่ว่าแข็งแรงค่ะ แล้วก็ดูพรีเมียมจับถนัดมือนะคะ ตัวเครื่องก็จะมีความยาวๆนิดนึง ถ้าใครแบบใช้มือถือไซส์อื่นมาก็อาจจะแบบปรับตัวนิดนึง แต่ว่าถือไปนานๆสักพักก็เข้ามือถนัดมือดี เป็นผู้หญิงก็ถือแล้วแบบเรียวๆดีนะคะ ความรู้สึกจากการใช้งานนะคะ เล่นทั่วๆไปเนี่ยไหลลื่นดีเล่นได้สบายๆเครื่องไม่ร้อนเลยจับถนัดมือดูหนังเพลินอะไรต่างๆ แต่ว่าพอเล่นเกมเริ่มทดสอบหนักๆเนี่ยก็จะมีเครื่องอุ่นบ้างเล็กน้อยไม่ถึงกับร้อนจี๋นะคะ หรือว่าใช้กล้องโปรเปิดหนักๆทุกฟังก์ชันก็จะมีบ้างที่อุ่นๆ ไม่น่ากลัวแบบ <gasps> จะระเบิดหรือเปล่าอะไรไม่มีค่ะ สีค่ะมีให้เลือกด้วยกัน 3 สีนะคะ สีดำสีนี้แล้วก็มีสีน้ำเงิน สีชมพูด้วยนะคะ ก็เลือกตามสไตล์ที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณได้เลยค่ะ ราคารอกันอยู่ใช่ไหมคะ ราคาสำหรับรุ่นนี้นะคะ Sony Xperia 5 Mark II นะคะ ราคาอยู่ที่ 28,990 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับสเปคทุกอย่างที่เป็นความพรีเมียมในความยืนหนึ่งของ Sony ที่แบบเป็นเจ้าแห่ง Entertainment ยัดมาในนี้เนี่ยก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับสาย Entertainment ค่ะ ดังนั้นโดยสรุปนะคะ ส่วนตัวเฟื่องว่าเฟื่องชอบนะ ก็คือเป็นมือถือทางเลือกอีกหนึ่งอันที่อาจจะแบบไม่ได้แบบ mass มากมายนะคะ แต่ว่าใช้แล้วดูแตกต่าง มีความพรีเมียมเรารับทราบถึงความเป็นแบบ brand love ของ Sony อยู่แล้ว ถ้าใครชอบ Entertainment ทุกอย่างของเขาใช้มือถือไปด้วยก็รู้สึกว่าฉันแบบเหมือนเป็นสาวกเนาะก็ได้ความพรีเมียมเต็มที่อัดเข้ามาเต็มๆนะคะ ระบบปฏิบัติการให้ความรู้สึกเหมือนใช้ pure Android เครื่องไม่หนักนะคะ แล้วก็พกไปได้ทุกๆที่ใครกำลังหามือถือดีๆ สักเครื่องหนึ่งคู่กายคู่ใจเราเนี่ยก็ลองพิจารณาเครื่องนี้กันดูได้นะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาด้านล่าง Xperia ประสบการณ์คุณแบบเป็นยังไงถ่ายรูปแล้วมันเจ๋งแค่ไหน คนที่เป็นตากล้องจริงๆ ใช้รุ่นนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็แชร์รูปกันมาด้านล่างได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ